Come and fly, come and fly away with me.
ดี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมา แกะกล่องนะผม DJI Mini ทู นะผม ชุดเซ็ต combo นะผมสำหรับที่ มีสปอนเซอร์ สั่งมาให้เรานะผมเพื่อที่จะใช้ในการเก็บภาพมุมสูง ในการไป ตกปลาหรือไปติดเกาะกลางทะเลนะผมเราก็จะได้ภาพมุมสูงมาแล้วผมจาก เจ้า DJI Mini ทู ตัวนี้นะผมคือเป็นชุด combo นะผมก็จะมี อะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะผม สำหรับชุดนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะผมชุด combo นะครับ แกะกล่องเข้ามานะผมก็ จะมีกระเป๋านะผมเป็นกระเป๋า ถือของ DJI นะผม เราดูด้านในนะผมนี่ผมว่า แกะมาแล้วแต่ยังไม่ได้ดูอะไรมากมายนะผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ภายในกระเป๋านะผมก็มีนี่ เจ้าตัวโดรนนะผมนี่ ตัว DJI Mini ทู นะผม ตัวนี้ แล้วก็จะมีกล่องนะผม แล้วก็ นี่จะเป็นคู่มือ คู่มือนะมาดูกล่องในนี้ก่อนนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ในชุดคอมโบนี้ก็จะมี นี่นะผม ตัวชาร์จแบตกับแบตเตอรี่สามก้อนนะผม นี่นะผม แบต ที่ใส่กับตัวโดรนผม ก็จะมีมาให้สามก้อนนะครับ นี่ครับก็ก้อนรู้สึกว่าจะเล็กกว่าโดรนรุ่นก่อนๆเยอะเลยเนาะ นี่ผมแบตเตอรี่สามก้อน แล้วก็สายนะผมเป็นสาย ยู เอส บี ได ซี นะผม แท็บ C นะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้หนึ่งเส้น แล้วก็จะมี ตัวสาย ยู เอส บี แล้วก็ ได ซี กับอะไรเนี่ย อีกสองเส้นนะผมภายในตัวนี้สำหรับต่อ iPhone แล้วก็ ต่อโทรศัพท์มือถือธรรมดานะผม พวก Samsung พวกอะไรรุ่นเก่าๆนะผม นี่เป็น ยู เอส บี นะ อีกหนึ่งอีกสามอีกสองเส้นนะผมก็เป็นสามเส้นทั้งหมด แล้วก็จะมีตัว อะแดปเตอร์นะผมสำหรับใช้ในการ ชาร์จแบตตัวนี้ กับหรือชาร์จตัวโดรนนะผมตัวหลัก ต่อตัวรีโมทมีรีโมทด้วยเดี๋ยวเราดูรีโมทกัน นี่นะผมรีโมท นี่มีรีโมท DJI มาด้วย นี่นะผม ก็ตัวดึงที่สายเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ที่บอกนะผม ก็จะอยู่ด้านใน นี่นะสาย สายนี้คือสำหรับต่อ iPhone นะผมเราก็สามารถเปลี่ยน ออกเพราะว่าเราใช้ได้ฟรีนะผมของเรา ในตัว Samsung Galaxy เอ ห้า ห้าหนึ่งนะนี่เราก็เปลี่ยนใช้ตัวนี้ไป ใส่ไปแทนนะผม นี่ครับผม เราก็เอามาใส่แทน เพราะตัวนั้นมันสำหรับ iPhone นะผมเรา ไม่มี iPhone ใช้เราก็ ใช้นี้ รีโมทอ๋อนี่ต่อรีโมท สักครู่นะครับผมทุกคน นี่นะผม เราก็ต่อไปเหมือนเดิม แฟบ นี่ครับผมแค่นี้เอง แล้วก็ปิดแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัว ที่เก็บเจ้าตัวปุ่ม บังคับรีโมทคอนโทรลนะผม นี่ ก็ดีเหมือนกันนะ เก็บง่ายดี นี่ผมโอ้ย นี่นะผม จะเป็นแบบนี้ แล้วในกระเป๋านะผมในกระเป๋าก็จะมี ชุดเซ็ต combo นะผม ก็จะมีแถม ใบพัดมาให้อีก สามชุดนะผมอีกหนึ่งชุดอะ หนึ่งชุดกับสำรองอีก สี่ใบพัดนะผม ใบพัดที่มีมาให้เรา นี่นะผม แล้วก็จะมี น็อตอ่าเจ้าตัวปุ่มบังคับ ตัวสำรองผมสำหรับตัวนี้นะครับตัว รีโมทคอนโทรลนะผมนี่ตัวสำรองอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมี นี่นะครับอ่าไขควงไขควงน้อยนะผมทุกคน สำหรับไว้ไขอุปกรณ์เปลี่ยนใบพงใบพัดอะไรใน อุปกรณ์ของเราก็มีมาแค่นี้นะผม อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ คู่มือการใช้งานต่างๆของ DJI นะผมสติ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเก็บไว้ก่อน ในชุดเซ็ต combo นะผมก็จะมีแค่นี้นะผม นี่ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะผมที่ ซื้อมาให้เราสำหรับใช้ในการเก็บภาพมุมสูงนะผมกับช่องอ้วนพางทะเลบูรพานะผม เรามาดู สาย แค่นี้นะผม นะครับ นี่นะครับ ในชุดเซ็ตคอมโบก็จะมีแค่นี้นะผมทุกคน สำหรับอุปกรณ์ กับคู่มือ แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบ นี่นะผมคือชุดคอมโบเซ็ต ที่ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะผมกับเจ้าชุด DJI Mini 2 ตัวนี้นะผมที่ทางสปอนเซอร์ได้ซื้อมาให้เรานะผมไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมกับช่อง อ้วนพรางทะเลบูรพาผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม เดี๋ยวว่าคลิปหน้าเราจะมีภาพ มุมสูงสวยๆมาให้ชมนะผมแต่เราต้องไปขอใบอนุญาตก่อนนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำเรื่องการขอใบอนุญาตการบินโดรนนะผมแล้วก็ ทำประกันอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอ เอกสารถึงทางกสทชนะผมเขาจะ อนุมัติให้เราอีกทีหนึ่งไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ